สวัสดีค่ะ Jajar กินเที่ยวนะคะ วันนี้มาทำเมนูต้มกะทิผักหวานใส่ผักโขมด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เด็ดผักก่อนนะคะ เด็ดผักใส่รวมลงไปเลยค่ะ มีผักหวานแล้วก็ผักโขมนะคะ ต่อมาทุบหอมแดงพักไว้ค่ะ แล้วก็เอาผักไปล้างค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ แล้วก็เติมหางกะทิลงไป ใส่หอมแดง ใส่กะปิ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ น้ำเดือดอีกครั้งเติมหัวกะทิลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ